เอาแถวนี้แถว
ไหนหลบลิงตรงไหน
ไปตรงนั้นเดี๋ยวรถติดลิงขนของน่ะ
ฮะ
เข้าเมืองไว้รถมันติด
เหรอเข้าเมืองลพบุรีแล้วนะคะรถเริ่มติดแล้วค่ะ มาถึงลพบุรีแล้ว อันนี้ตรงท่าโพใช่ไหมตลาดท่าโพเหรอ
อืม
อืม ออกทางนี้โอ้ย ระวัง โอ้พระประธานเยอะแยะเลย ของเราไม่ต้องผ่านเลย พระปรางออกเส้นนี้เลย
ลิงขึ้นรถเต็มเลย
โรงแรมพลาซ่า ผ่านหน้าโรงแรมพลาซ่า อืม เข้าในวัดเลยเหรอ หรือไม่ต้อง รถไฟมา
อ๋อตรงนั้นอันตรายเดี๋ยวของกระจายแน่
เหรอ
รถถ้ารถไฟมาติดเสร็จ
อันนี้หลัง หลังโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อันนี้หลังโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเด้อค่ะเด้อ ออกมาทางหลังโรงเรียนบ่ไปทางอั่นพระปรางสามยอด วัดตองปุ วัดตองปุ อ้อมมาออกถนนพูนก็สิไปฮอดอั่นทางเส้นไปทางบ้านเด้อค่ะเด้อ ไปทางพุ่นมันลิงหลายเลยออกมาทางนี้ วัดนี้ก็ใหญ่คือกันเนาะเนาะ อันนี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อืม เจ้าปู่เทพ เออออกมาซอยนี่ดีเหมือนกันนะรถไม่เยอะ อืม โอ้ดอกไม้คืองามแท้ ดอกอะไรสวยจังเลย โอ้ ตะลุกตุกตักเลยทางเนาะ ตะลุกตุกตักเลย อันนี้อันนี้บ้านคนเหรอ อืมหลังใหญ่จังเลยเนาะมันเพิ่งมา เพิ่งได้มาทางนี้ เออนานๆแล้วไม่ได้มาก็ งง งงเลยอ่ะ แต่ป่าเขาลำเนาไพรเลย แถวนี้บ้านไม่มีคนอยู่ก็เยอะเนาะ เออ ไม่มีคนอยู่ก็เยอะ ทะลุถนนใหญ่แล้วบัดนี้ ข้ามสะพาน ทางไม่ค่อยดีเลยเนาะ น้ำขังทุ่งนาเบิ่งเด้อค่ะเด้อฝนตกน้ำขังทุ่งนา ท้องทุ่งนา ถนนไม่ค่อยดีเลย เออถนนแตกร้าวหมดเลยเนาะ เออถนนไม่ค่อยดีเลย น้ำท่วมขังบ่อยถนนร้าวหมดเลยโอ้ อันนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ก็สิเข้าถนนใหญ่อีกแล้ว อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สวัสดีค่ะ กำลังออกถนนใหญ่ค่ะ